สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราพามาชมรถใช้งานสักหนึ่งคันนะครับท่านใดที่หารถใช้งานอยู่ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าใช้ในกิจส่วนตัวนะครับคันนี้ก็จะเป็น Toyota Hilux Vigo ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับก่อนที่จะเป็นโฉมแชมป์นะครับผมคันนี้เป็นตัวเตี้ยนะฮะเครื่องยนต์เป็น สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะฮะแรงม้าก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าได้กระจกไฟฟ้าได้กุญแจรีโมทนะครับนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นหน้าสมาร์ทแล้วนะครับผมคอนโซลก็จะเป็นโทนสีของสมาร์ทโดยตรงนะครับเลขชัสซีก็จะเป็นเลขชัสซีหลังแล้วนะครับสภาพรถจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาชมรอบรถ ห้องเครื่องภายในแล้วพาลองขับนะฮะคันนี้มาดูนะครับสีสันเดิมบางมากนะฮะ สีแก้มนะฮะเป็นสีเดิมสีฝากระโปรงเป็นสีเดิมยางเป็น Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะยางหน้าค่อนข้างใหม่เลยนะครับผมนะฮะใช้กันอีก สามสี่ ปีสบายๆนะครับสีประตูเป็นสีเดิมนะพวกนี้เป็นสีเดิมยังไม่เคยทำสีนะครับผมนะฮะภายในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้ของคนขับกุญแจรีโมทมีครบนะฮะสองดอกพวงมาลัยสวยภายในสีคอนโซลก็จะเป็นคนละโทนกับตัวโฉมแรกนะฮะสมาร์ทจะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็คันเกียร์คอนโซลเกียร์ของสมาร์ทก็จะมีความแตกต่างจากโฉมแรกถ้าเอาไปเปรียบเทียบกันนะฮะแล้วก็เบาะนะฮะไม่มีฉีกขาดสักตัวนะครับเบาะสวยแน่นนะฮะคันนี้เป็นเจ้าของมือเดียวนะครับแต่ผิดที่เล่มมันไม่สามารถยืนยันได้เป็นตัวคนเดียวนะครับเพราะว่า ตอนแรกนะฮะ พี่ตำรวจแกให้แม่เป็นคนซื้อนะครับหลังจากนั้นก็ เปลี่ยนมาเป็นชื่อตัวเองนะครับแล้วก็วันที่ขายนะฮะ ก็บังคับให้โอนออกนะฮะเพราะแกเป็นตำรวจนะฮะไม่อยากให้มีปัญหานะฮะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเล่มอีกทีหนึ่งนะฮะมาดูส่วนตัวรถนะฮะอย่างสติกเกอร์พวกนี้อยู่ครบหมดนะฮะรถไม่มีสาดสีเข้ามาอย่างแน่นอนเลขไมล์ก็จะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น กิโล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูจากพวงมาลัยดูจาก หัวเกียร์นะครับดูจากเบาะนะครับนะฮะยังเต็มดีอยู่แล้วก็ความเดิมนะฮะ นี่ครับรถเดิมทั้งคันนะฮะคันนี้เดิมทั้งคันไม่มีตำหนิในการชนนะครับผมไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำอย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะ ส่วนเชสซีนะฮะคันนี้สวยนะครับเชสซีสวย นะฮะเชสซีไม่มีการพ่นนะฮะเป็นเชสซีสีเดิมๆของเขาเองนะฮะ แล้วก็ ประตูฝั่งด้านหลังนี่ครับสะอาดสะอ้านนะครับรถคันนี้ไม่ได้สกปรกนะครับทำความสะอาดง่ายมากแล้วก็ความเดิมนะฮะเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คอยู่เดิมทั้งหมดรถไม่มีการสาดสีเข้ามานะครับย้ำว่านี่คือรถเดิมนะฮะเราไม่มีหมกเม็ดนะครับ อ่าไม่เดิมเราบอกไม่เดิมนะครับถ้าเดิมเราก็บอกว่าเดิมนะครับผมนะฮะ นี่ครับ บางๆเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับผมนะฮะ ส่วนนะฮะยางหลังนะฮะก็จะเป็นปียี่สิบสองอันนี้เป็นปียี่สิบสองเหมือนกันนะฮะ ดอกยางเหลือๆนะครับอันนี้ผมน่าจะจำสับคันนะฮะมันจะมีบางคันที่ยางหน้าอาจจะใหม่กว่ายางเก่านะครับเชสซีสวยเลขเชสซีอยู่ด้านหลังแล้วนะครับซุ้มซอกเขาแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นรอยยิงทำความสะอาดอาจจะไม่หมดนะฮะจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับ นะฮะแม็กไลเนอร์มีไม่เคยเจาะนะครับรถคันนี้ไม่ได้ใช้บรรทุกอ่าพี่ตำรวจแกก็แค่แค่ ขี่ไปทำงานเท่านั้นเองแล้วก็คันนี้ก็จะย้ายบ่อยอย่างเช่นแกไปรับตำแหน่งที่ไหนก็ย้ายไปที่นั่นเดี๋ยวพาไปดูในเล่มนะครับกันชนท้ายเป็นกันชนใหม่ที่เปลี่ยนให้ใหม่อันเดิมมันมีบุบนะครับผมนะฮะแล้วก็ฝาท้ายนะครับนี่นะก็จะมีเก็บสีในส่วนกระบะนะฮะก็จะมีริ้วรอยที่เก็บสีกับส่วนกระบะฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนี้ยังเป็นสีเดิมนี่เคยเก็บมาแล้วนะครับมีบุบอยู่บ้างนะครับมีมีลักยิ้มนะฮะเลยเก็บนะชิ้นนี้ก็น่าจะเก็บมาแล้วนะดูจาก รอย จะมีสากสากนิดๆนะฮะแต่เป็นชิ้นเดิมนะครับเดิมไม่เดิมดูยังไงนะฮะมาดูด้านใน นี่ครับ อันนี้ใบไม้ที่จอดอยู่ที่เต็นท์นะฮะนี่ครับเดิมนะฮะซับในตัวนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะครับนอกจากรถจะชนท้ายเข้าไปลึกนะฮะอันนี้ก็คือยังเดิมนะฮะส่วนเปลือกดูยังไงว่าเดิมนะครับ สังเกตเม็ดอาร์คนะครับนี่ครับจะเป็นเม็ดอาร์คเดิมถ้าเม็ดอาร์คใหม่นะครับจะมีรอยแกะรอยแค่รอยขูดขีดแถวนี้นะครับก็จะเป็นการแกะเปลี่ยนเปลือกส่วนมากถ้าถ้าเคลมศูนย์หรือว่าเปลี่ยนอู่นะฮะเขาจะ แกะตัวนี้ออกใหม่แล้วใส่ใหม่ดีกว่านะครับเพราะการเคาะคืนยากมากนะฮะสำหรับวีโก้นะฮะบางทีเคาะดึงแล้วก็ยุบตัวไปเองก็มีนะครับแล้วมาดูฝั่งนี้นะครับเดิมไหมนะฮะ เอ แอล ชัดเจนนะครับเม็ดอาร์คเดิมไม่มีแกะแน่นอนนี่คือซีลเดิมนะฮะ ก็ประมาณนี้แต่นี่ไม่ได้ล้างภายในเฉยๆนะครับพวกนี้ก็จะเป็นใบไม้ นะฮะที่อยู่ที่เต็นท์นั่นแหละนะครับ มันร่วงหล่นนะฮะล้างไม่ทันก็เลยเอามา present รายงานก่อนนะครับผมนะฮะ ส่วนยางอะไหล่มีครบทั้งหมดนะฮะนี่ช่วงล่างสะอาดสะอ้านนะครับสวยๆนะครับอาจจะมีแดงตามดินแดงนะครับเพราะว่าล่าสุดก็อยู่ที่อุดรธานีนะครับนะฮะดินก็จะแดงๆนิดๆนะครับผมนะฮะนี่ครับแชสซีดี นะฮะ อ่ะความเดิมฝั่งนี้นะครับนี่ภายในสวยนะครับสะอาดสะอ้านเม็ดอาร์คยังคงเดิมทั้งหมดนะครับผมนะฮะเม็ดอาร์คยังคงเดิมทั้งหมดนะฮะ ไม่มีการชนนะครับไม่คว่ำอย่างแน่นอนถ้ารถคว่ำมาเม็ดอาร์คพวกนี้หายเกือบทั้งหมดถึงแม้จะทำใหม่มัน ยังไงยังไงก็ดูออกนะครับมันมันไม่อาจจะเนียนได้เท่ากับ การผลิตครั้งแรกแล้วก็เป็นการเคลือบพ่นสีมาตั้งแต่ทีแรกนะครับผมนะฮะเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับ รถโครงสร้างเดิมนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำอย่างแน่นอนโหมืดไวนะครับ อ่ะมาดูเล่มนะครับ เห็นไหมนะเดี๋ยวมาดูด้านนอกแล้วกันนะครับนะฮะส่วน book service มีครบนะฮะนี่ครับ book service ก็มีทั้งหมดนะครับคอนโซลสวยนะครับอาจจะมีเคยติดพระนิดหน่อยก็จะมีคราบกาวหน่อยๆนะครับผมนะฮะแต่คอนโซลไม่มีเจาะไม่มี ยิงน็อตนะครับผมนะฮะ อ่ะนะฮะดูภาษีก่อนภาษีก็ปีหน้านะครับผมคันนี้ปีหน้าเลยนะครับคันนี้นะครับเดิมอยู่หนองบัวลำพูแล้วย้ายมาที่สกลแล้วมาอุดรนะครับเพราะว่าแกย้ายไปที่ไหนแกบอกว่าแกต้องโอนไปเป็นที่นั่นนะครับนะฮะมาดูตั้งแต่แรกๆนะฮะจดทะเบียนปีสองห้าห้าสี่เครื่องยนต์สองสี่เก้าสี่นะครับส่วนชื่อเราอาจจะไม่ให้ดูนะฮะเดี๋ยวติดในส่วนสิทธิส่วนบุคคลนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้าคันนี้นะครับแกให้แม่นะครับเป็นคนออกนะฮะหลังจากนั้นก็รับโอนนะครับนะฮะสังเกตง่ายๆยังไงนะฮะก็ดูที่นามสกุลนะฮะดูที่นามสกุลคนซื้อคนแรกคนที่สองนะครับนะฮะบางคนคนในครอบครัวก็โอนแค่ ผัวโอนให้เมียอะไรประมาณนี้นะฮะแต่นี่เป็นแม่แกนะครับ จดทะเบียนปีห้าสี่นะครับนี่ก็เป็น พี่นายตำรวจจัดผ่าน ซี ไอ เอ็ม บี นะฮะก็จะรีไฟแนนซ์อยู่นะครับนะฮะ อ่าก็อยู่แรกๆก็อยู่สากลนะฮะหลังจากนั้นนะครับก็ พอส่งงวดหมดก็รับโอนนะครับผมรับโอนเมื่อปีหกหกนี้เองนะฮะหลังจากนั้นนะฮะก็ย้ายมาอยู่ที่อุดรนะครับผมนะฮะย้ายมาที่อุดรนะฮะแกมารับตำแหน่งที่อุดรก็มาอยู่ที่นี่นะครับหลังจากนั้นก็ แกขายนะครับขายไม่รู้ว่าเหตุผลแกจะเอาไปซื้อรถใหม่หรืออะไรนะครับอันนี้นะฮะก็เป็นเหตุผลของท่านนะครับแล้วก็แกก็บังคับให้โอนออกนะฮะเป็นชื่อทีมงานผมเองนะครับเมื่อล่าสุดนี่เองนะครับ นะฮะก็ดีครับถ้าถ้ามีปัญหาอย่างเช่นไป ผ่าไฟแดงหรือมีปัญหาชนคนอะไรนะฮะมันจะได้ไม่ยุ่งยากนะฮะบางทีถ้าเป็นพี่ตำรวจแกรู้กฎหมายมันจะยากปัญหามันจะเข้าเรานะฮะก็ดีเหมือนกันไม่เป็นไรนะครับบังคับโอนออกส่วนภาษีไม่ต้องห่วงนะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองส่วนหน้าสิบแปดเยอะมากรายละเอียดนะฮะมีทั้งการ อ่าคันนี้นะครับต้องบอกว่า จดทะเบียนใหม่เนื่องจากนะฮะภาษีขาดเกินนะฮะก็คงน่าจะรู้นะครับเพราะเจอบ่อยมากในส่วนของรถตำรวจนะฮะก็จะไม่ชอบที่จะต่อภาษีนะฮะจะเขาก็จะบอกว่าเขาขี่ใช้ไม่เป็นไรไม่มีใครจับเขานะครับเขาเขาเป็นตำรวจยังไงก็ ก็ไม่ได้มีผลอะไรแต่เวลาขายนะครับมันมีผลก็คือ นะฮะมันต้องไปจดใหม่ถ้าขาดเกินสามปีนะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เราเล่าเรื่องจริงนะครับเราไม่ได้พูดโกหกกันนะครับ ส่วนด้านหน้ากันชนสวยนะครับไฟหน้าเดิมกระจังหน้าทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ นะฮะดูห้องเครื่องเดี๋ยวผมพาเปิดห้องเครื่องนะครับ คันนี้ราคาไม่แรงนะครับผมนะฮะแต่รถได้รถสวยนะครับแล้วน่าใช้การขับขี่ค่อนข้างดีมากนะครับนะฮะบอกได้เลยว่าค่อนข้างดี นะฮะ ขอแป๊บหนึ่งนะฮะคำฝากระโปรงก่อนนะฮะฝากระโปรงมาดูความเดิมในรายละเอียดของคันนี้นะครับตั้งแต่น็อตฝากระโปรงไม่แกะนะครับไม่มีแกะทั้งสองตัวแก้มเดิมทั้งหมดนะครับนะฮะซุ้มซอกพวกนี้คือเดิมทั้งหมดไม่มีชนนะครับผมรับประกันได้เลยนะครับเม็ดอาร์คเดิม คาน อาร์ ชัดเจนนะครับวีโก้ต้องมีคาน อาร์ สติ๊กเกอร์กันรอยอยู่ครบ น็อตนะฮะเป็นน็อตดำนะฮะไม่มีรอยขันสีไม่แตกแถวนี้เลขคานชัดเจนนะครับผมน็อตดำนะครับนะฮะสติ๊กเกอร์กันรอยอยู่ครบคาน L ชัดเจนเม็ดอาร์คชัดเจน อ่าเพจต้องอยู่ มอก ก็ต้องอยู่นะครับแล้วก็น็อตแก้มไม่ขยับนะฮะทั้งสามตัวแล้วก็น็อตฝากระโปรงไม่แกะนะครับซุ้มซอกเดิมทั้งหมด ส่วนฝากระโปรงกันความร้อนเดิมนะครับสติกเกอร์กันรอยอยู่สติกเกอร์แอร์อยู่นะครับซีลเดิมทั้งหมดนะครับนะฮะ โตโยต้าชัดเจนสติกเกอร์อยู่สองฝั่งนะครับส่วนเครื่องยนต์คันนี้นะฮะก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะครับเทอร์โบจะอยู่ล่างถ้าเป็นหนึ่งร้อยสองแรงม้าเทอร์โบจะอยู่ด้านบนนะครับนะฮะ แบตอันนี้นะฮะ แบตผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับซื้อมาแล้วนะครับเป็นแบตใหม่เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่คันนี้นะครับเพราะว่าโตโยต้าจำเป็นที่จะต้องใช้ไฟค่อนข้างแรงนะครับนะฮะ อ่ะทีนี้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับเดี๋ยวบอกราคารอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพาลองขับด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแบตนะฮะ เนี่ยขนาดแบต ซี ซี เอ น้อยก็ยังติดง่ายอยู่สำหรับรถคันนี้นะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบไม่เคกนะฮะไม่ดังหม้อพักไม่ขาวจนเกินไปไม่ดำจนเกินไปก็อยู่ประมาณ สองแสนสองหมื่น โล สองแสนสองหมื่น โลก็ตีเฉลี่ยนะครับ ปีหนึ่งก็น่าจะ น่าจะไม่เกิน ไม่เกิน สองหมื่น โลนะครับวิ่งประมาณหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองเพราะว่าแกก็ขี่แค่ อ่าจากที่พักไป อ่าแค่โรงพักเท่านั้นเองนะครับผมดูกำลังเครื่องยนต์นะฮะ ดูกำลังอัดเครื่องยนต์นี่ครับ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับผมนะฮะเครื่องยนต์ไม่มีไอ หม้อพักน้ำเปิดแล้วเปิดแรกๆก็จะมีแรงดันเพราะว่าเราวิ่งมาเนี่ยวาล์วน้ำเปิดแล้วแน่นอนนี่เห็นไหมฮะจะมีเสียงนิดหน่อย แล้วก็รอสักพักเราก็จะดูว่าน้ำมีฟองอากาศไหมน้ำดันขึ้นมาไหมนะฮะถ้านิ่งแบบนี้ก็คือสบายใจได้เลยโตโยต้าส่วนมากน้อยมากนะฮะที่จะมีปัญหาหม้อน้ำนี่ก็ยังเป็นหม้อน้ำเดิมอยู่นะครับซีลมาร์คทุกอย่างอย่างเดิมไม่มีการทากาวใหม่นะครับผมนะฮะ อ่ะนะฮะทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาลองขับ นะครับ บอกราคากันนะฮะคันนี้เล่มเอกสารพร้อมโอนกุญแจรีโมทมีให้อยู่สองดอกรับประกันการโอนย้ายให้โอนย้ายไม่ได้ยินดีคืนเงินตามจำนวนซื้อขายนะครับ นะคันนี้ก็นะครับเอาไปเปลี่ยนของเหลวเอานะครับมารับเองก็จะอยู่ที่ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะฟังไม่ผิดนะ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทลดได้สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับน่าใช้จุดศูนย์ถ่วงต่ำก็ขับขี่ดีไม่โอนเอ็นไม่กระโดกกระเดกสักเท่าไหร่นะครับคันนี้ก็อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าลูกค้านะฮะอยากให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ก็บวกอยู่ที่ สามพัน บาทนะฮะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายกองเครื่องนะฮะสามอย่างนะฮะไม่ใช่น้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะถือว่าแพงนะครับ สามพัน ก็สามอย่างก็จะเป็นน้ำมันเครื่องกองเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายอยู่ที่ สามพัน เองนะฮะผมเปลี่ยนให้เอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนให้ทุกอย่างนะถ้าลูกค้าอยากเห็นรายละเอียดเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูก็ได้นะครับส่วนการจัดส่งถ้าอยากให้จัดส่งจริงๆนะครับนะฮะลูกค้าต้องมัดจำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทส่วนที่เหลือรอจ่ายที่หน้าบ้านท่านเป็นราคาราคาเงินสดเท่านั้นนะครับนะฮะแล้วก็ มัดจำ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะก็เดี๋ยวไปส่งที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ ส่วนค่าจัดส่งก็จะบวกตามระยะทางคร่าวๆไม่ละเอียดไม่ต้องระบุว่ากี่กิโลกิโลละเท่าไหร่นะครับไม่ต้องขนาดนั้นก็สมมุตินะฮะอยู่ที่ร้อยเอ็ดอย่างเงี้ยผมก็คิดอยู่ที่ สองพัน พอนะฮะเพราะว่ามันจะไปอีกทั้งคันนี้ทั้งอีกรถกี่คันหนึ่งนะครับผมเพื่อจะไปกลับนะครับนะฮะก็ประมาณนี้ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สนใจนะครับ โทรเบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี Line ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง ย้ำว่านั่นคือ ไอ ดี Line นะครับพอท่านเข้าไปใน ไลน์ แล้วค้นหาเพื่อน รบกวนติ๊ก ที่คำว่า ไอ ดี นะครับแล้วใส่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ มันก็จะขึ้นว่า รถบ้านมือสองขอนแก่นอันนั้นคือถูกต้องนะครับผมนะฮะรบกวนในการติดต่อนะครับทักไลน์หรือโทรดีที่สุดนะฮะเร็วที่สุดคือการโทรผมรอรับสายอยู่ตลอดนะครับถ้าผมไม่ได้รับอาจจะถ่ายคลิปอาจจะดูรถอยู่หรือขับรถนะฮะก็จะโทรติดต่อกลับ ทุกครั้งนะครับผมนะส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็นะทักมาได้เดี๋ยวผมตอบให้ไม่นานนะครับผมนะฮะ แอร์เย็นใช้งานได้ปกติฟังเสียงลมนะ โอ้อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้น้ำยาแอร์นะอันนี้ลม อ่านะครับใช้งานได้หมดนะครับ แอร์เย็นนะฮะเครื่องเล่นใช้งานได้ปกตินะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองขับนะฮะลองขับดูนะครับอาจจะต้องเปิดประตูนะฮะนี่ครับผมนะฮะเปิดกระจกนะฮะอาจจะมีเสียงลมอยู่บ้างนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า อ่ามันมืดซะเหลือเกินนะฮะกลัว ลูกค้าจะไม่เห็นในการขับขี่นะครับเดี๋ยวขับขี่นี่เกียร์สามอยู่นะครับผมนะฮะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับกุญแจใช้งานได้กระจกไฟฟ้าใช้งานได้กระจกหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวฟิล์มสวยนะครับผมนะฮะนี่ขับขี่แบบธรรมดาก่อนนะฮะ นี่เกียร์สี่นะฮะแล้วก็เกียร์ห้านะครับ ศูนย์รถดีพวงมาลัยดีไม่หนักนะฮะ power ใช้งานได้ปกตินะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมได้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ใช้งานยาวๆกันเลยนะครับไม่ต้องห่วงว่ารถพวกนี้ปัญหามันจะเยอะนะครับปัญหามันน้อยมากจริงๆนะฮะสำหรับวีโก้นะครับเป็นรถที่อึดถึกทนมากๆนะฮะ อ่ะนะฮะ รถก็เยอะซะเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวเราจะไปกลับรถด้านหน้าเดี๋ยวผมพาซัดดูอัตราเร่งสำหรับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะฮะในคาบของ สองพันห้าร้อยซีซี นะครับว่าอัตราเร่งการขับขี่มันดีหรือเปล่านะครับผู้หญิงขับง่ายนะครับผู้ชายขับง่ายสำหรับ โตโยต้า นะฮะปล่อยคลัตช์ก็วิ่งแล้วนะครับไม่ต้องเติมคันเร่งตอนออกตัวนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรายูเทิร์นผมจะยูเทิร์นที่เกียร์สองนะฮะ ยูเทิร์นที่เกียร์สองตรงนี้นะครับผม อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะฮะดูรถก่อน โอ้รถเยอะมากนะ รถบรรทุกด้วยนะฮะนี่ครับออกตัวที่เกียร์สองนะฮะ อ่าศูนย์พวงมาลัยคืนศูนย์ดีกดคันเร่งนะฮะ นี่ซัดเกียร์สามเลยนะครับปล่อยขึ้นเนินนะฮะอันนี้ขึ้นเนิน นะแล้วก็อยู่ที่เกียร์สี่นะ เกียร์สี่นะครับผมนะฮะ นี่ครับผมแล้วก็ประมาณนี้ก็ถึงเต็นท์ซัดเกียร์ห้า นะฮะ อ่าถึงเรียบร้อยนะครับแป๊บเดียวก็ร้อยยี่สิบนะฮะก็ถือว่าการขับขี่ดีมากอยู่นะครับผมสำหรับรถคันนี้ นะฮะ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับคันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ